ตอนที่ สามพันสามร้อยสามสิบเก้า ผ่านเรื่องลำบาก ด้วยการทำด้วยใจ เสี่ยวจิวเหตุใดเจ้าทำให้ห้าวเอ๋อกลายเป็นขอทานเช่นนี้ เจ้าคงคิดไม่ให้เขาออกไปเช่นนี้กระมัง กวนซิลินเดินเข้ามานำเก้าอี้มานั่งอยู่ข้างๆ เห็นห้าวเอ๋อมีท่าทางงุนงงก็อดส่ายหน้าไม่ได้แม่บอกว่าห้าวเอ๋อเป็นเด็กฉลาดแต่ให้เด็กห้าหกขวบออกไปด้วยสภาพนี้เกรงว่าไม่นานก็รับไม่ไหวแล้วท่านลุงห้าวเอ๋อเรียกเสียงหนึ่งจากนั้นมองมารดาเขาเฟิงจิ๋วลูบผมยุ่งเหยิงของห้าวเอ๋อยิ้มพลางกล่าวกับกวนซิลิน มีเพียงทำให้เขาอยู่ระดับที่ต่ำที่สุดเขาถึงจะมองเห็นสิ่งที่มองไม่เห็นเมื่ออยู่ในที่สูง การขัดเกลาต้องเริ่มตั้งแต่อายุยังน้อยห้าวเอ๋ออยู่ข้างกายพวกข้ามาหลายปีแล้ว ข้ากับโม่เจ๋อไม่ได้ทำให้เขาเสียคนข้าคิดว่าเขาน่าจะปรับตัวได้อย่างรวดเร็ว นางพูดพร้อมนั่งยองลงมามองห้าวเอ๋อห้าวเอ๋อแม่อยากดูว่าหากเจ้าอยู่ตามลำพังเจ้าจะใช้ชีวิตต่อไปได้หรือไม่ดังนั้น แม่ให้เวลาเจ้าสิบวันสิบวันนี้เจ้าใช้สิ่งของใดในห้วงมิติไม่ได้สิ่งเดียวที่ใช้ได้คือกริชที่อยู่บนน่องของเจ้าเจ้าต้องหาทางเอาตัวรอดโดยไม่มีอะไรเลยต้องเรียนรู้ที่จะคลี่คลายวิกฤต ต้องหาอะไรประทังท้องแต่จำไว้เรื่องหนึ่งว่าต้องมีจิตใจดีงามอย่าได้คิดร้ายสิบวันนี้เจ้าต้องใช้ชีวิตอยู่ในเมืองสี่ทิศตามลำพังห้ามบอกใครว่าเจ้าเป็นลูกข้า ทำได้แค่ใช้ชีวิตในฐานะขอทานหลังจากสิบวันแล้วค่อยกลับมาที่บ้านเจ้าทำได้หรือไม่เฟิงจิวมองเฮาเอ๋อที่มีสีหน้าอึ้งงันขณะเดียวกันถามเสียงอ่อนโยน เฮาเอ๋อฟังจบแล้วพยักหน้าอืมเฮาเอ๋อทำได้เขาคิดว่าเวลาสิบวันน่าจะไม่ใช่เรื่องยากพูดได้เพียงว่าเขาไม่เคยใช้ชีวิตคนเดียวจึงมองเรื่องราวต่างๆง่ายดายนัก ดีเช่นนั้นแม่จะให้คนไปส่งเจ้านางลูบศีรษะเขาพลางยิ้มจากนั้นหมุนกายเรียกคนที่อยู่ข้างนอกเลิงวานายหญิงเลิงวาเข้ามาจากข้างนอก เจ้าส่งเฮาเอ๋อออกจากจวนหาที่ปล่อยเขาแล้วค่อยกลับมาเฟิ่งจิวสั่งครับ เลิงวารับคำสั่งจากนั้นก็ก้าวเข้าไปอุ้มเฮาเอ๋อแล้วเดินออกไปข้างนอกตอนนี้เฮาเอ๋อที่ถูกอุ้มขึ้นมาคล้ายกับเพิ่งรู้ตัวเขาอ้าปากถามอย่างอดไม่ได้ท่านแม่ท่านแม่ หากเฮาเอ๋อคิดถึงท่านจะต้องทำอย่างไรเฟิงจิวยิ้มจางเช่นนั้นคิดอยู่ในใจก็พอแล้วพอเจ้ากลับมาแม่จะเตรียมของอร่อยเอาไว้ให้เจ้าได้เขายิ้มพลางตอบรับปล่อยให้เลิงวาอุ้มเขาเดินออกไปออกจากจวนตระกูลเฟิ่งไปอย่างไร้ซุ้มเสียงเห็นเด็กชายถูกส่งออกจากจวนไปเช่นนี้กวนซือหลินชะงักงันเซียวจิวจะวางใจให้เด็กอย่างเขาอยู่ข้างนอกสิบวันเชียวหรือคงไม่เกิดเรื่องอะไรกระมังเฟิ่งจิวเดินออกมายืนที่ลานกว้าง ก็ให้หลัวอีตามไปอย่างลับๆแล้วสิบวันนี้มีเขาคอยจับตาดูอยู่ย่อมไม่มีทางเกิดเรื่อง นางพูดแล้วก็ถอนหายใจออกมาท่านพี่ชาติกำเนิดของเฮาเอ๋อไม่ธรรมดาอันตรายที่เขาต้องเผชิญหลังจากนี้ไม่ได้น้อยไปกว่าการอยู่ข้างกายพวกข้าสุดท้ายก็ต้องมีสักวันที่เขาต้องกลับไปอยู่กับบิดามารดาแท้ๆเมื่อเขากลับไปแล้วพวกข้าจะไม่ได้คอยปกป้องอยู่ข้างเขาอีกจึงทำได้แค่สอนให้เขารู้จักคนและแก้ปัญหาเฉพาะหน้า มีแค่ทำเช่นนี้เขาถึงจะรอดพ้นจากอันตรายในอนาคตได้ แววตาของกวนซิลินวูบไหวเมื่อฟังจบ เขามองเฟิ่งจิวด้วยสีหน้าอาวรณ์ผ่านเรื่องลำบากด้วยการทำด้วยใจเช่นกัน ตอนที่ สามพันสามร้อยสี่สิบ โง่เขลาทันทีไม่ได้ประมือกับท่านมานานมากแล้ว พวกเราประมือกันที่หลังเขาสักสองสามกระบวนท่าเป็นอย่างไร เฟิ่งจิ่วมองเขาก่อนยิ้มกล่าว กับเจ้าหรือกวนเสลินสายหน้ายิ้มก่อนกล่าวตอนนี้ เจ้าเป็นถึงผู้แข็งแกร่งระดับราชันเทพแล้ว ข้าประมือกับเจ้าก็มีแต่เสียเปรียบไม่ใช่หรือไร ไม่เอาไม่เอา เดิมทีข้าอยากไปเที่ยวเล่นเป็นเพื่อนพวกเจ้า ในเมื่อเจ้าให้ห้าวเอ๋อออกไปแล้ว ข้าจะไปฝึกยุทธกับพวกตู้ฟานก็แล้วกัน เขาพูดพลางเดินออกไปข้างนอก หากเจ้าอยากประมือ ก็ไปประมือกับโม่เจอเถอะ พวกเจ้าสองคนต่างหากที่เหมาะสมกัน กวนซิลินออกไปจากลาน ภายในพริบตาเดียวเฟิ่งจิ่วส่ายหน้าและหลุดหัวเราะออกมา จริงๆเลยต่อให้ฝึกยุทธกับข้า ข้าไม่มีทางออกแรงเต็มที่หรอก นางพูดแล้วเดินออกไปข้างนอก คิดไปคุยเรื่องของห้าวเอ๋อกับผู้โสเมย อีกด้านหนึ่งในตรอกแห่งหนึ่งของเมืองซีทิต เหลิงหวาวางห้าวเอ๋อลง ข้าจะปล่อยเจ้าตรงนี้ แม่ให้เจ้า เจ้าขัดเกลาตนเองอยู่ในเมืองซีทิตแห่งนี้ สิบวันนี้เจ้าต้องอยู่ในเมืองตามลำพัง ส่วนจะอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่เจ้า เหลิงหวามองห้าวเอ๋อก็กระพริบตามองเขา อึ้งงันอยู่ครู่หนึ่งจากนั้น ก็หยิบมันโถที่ใช้กระดาษห่อไว้สองลูกออกมาจากในห้วงมิติ แล้ววางลงบนมือเขาเอ่ยเสียงนุ่มว่าวันนี้เจ้ายังไม่ได้กินอะไรตั้งแต่เช้ากระมังมันโถให้อิ่มท้องก่อน ส่วนมื้อต่อไปเจ้าต้องหาทางเอาเองแล้ว ขอบคุณท่านอาวา เขารับมันโถพร้อมกล่าวขอบคุณ เช่นนั้นข้าไปแล้วเจ้าระวังตัวด้วย อย่าเชื่อคนแปลกหน้าง่ายๆ เลิงหวากล่าวพลางลูบศีรษะเขาจากนั้น จึงค่อยหมุนกายจากไป เมื่อเขาเดินไปแล้วในตรอกนี้เหลือเพียงห้าวเอ๋อที่ถือมันโถสีขาวสองลูกอยู่ตามลำพัง เขาคิดจะก่อนเดินไปนั่งลงข้างๆถือมันโถลูกหนึ่งกิน ส่วนอีกลูกหนึ่งห่อเก็บไว้อย่างดีแล้วยัดเข้าไปในอกเสื้อ กินมันโถด้วยไม่มีน้ำไม่มีโจ๊กนี่ทำให้เขาที่กินอาหารดีๆจนเคยชิน กลืนมันลงคอไม่ได้อยู่บ้าง ยิ่งกินก็ยิ่งลดความเร็วลงสุดท้ายเขาถือมันโถที่เหลืออยู่ครึ่งลูก เดินออกจากตรอกไป ขายซาลาเปาจากซาลาเปาไส้เนื้อออกจากเตาใหม่ๆร้อนๆเลย เสียงพ่อค้าดังมาห้าวเอ๋อฟังแล้วตาเป็นประกาย ซาลาเปาไส้เนื้อหรือซาลาเปาไส้เนื้ออร่อยกว่ามันโถมาก ข้างในซาลาเปามีเนื้ออยู่ด้วย เขาสาวเท้าเล็กๆเดินไปยังร้านขายซาลาเปาไส้เนื้อโดยไม่รู้ตัว เห็นซาลาเปาไส้เนื้อร้อนๆส่งกลิ่นหอมของเนื้อวางอยู่บนซึ้ง เขาอดน้ำลายสอไม่ได้ เพิ่งออกมาไม่นานเหตุใดจะได้รู้สึกว่า ซาลาเปาไส้เนื้อหอมขนาดนี้ หรือว่า ของข้างนอกล้วนหอมเช่นนี้ ไปไปไปขอทานน้อยจากที่ไหน ไปไปไปอย่าขวางข้าขายของตั้งแต่เช้าเช่นนี้ พ่อค้าเห็นขอทานเด็กมอมแมมยืนอยู่ข้างหนึ่งจึงก้าวขึ้นมาไล่ทันที ห้าวเอ๋อถูกผลักไปข้างๆทำได้เพียงยืนมองอยู่ที่มุมหนึ่ง ก่อนจะเห็นพ่อค้าดุร้ายเปลี่ยนเป็นมีใบหน้ายิ้มแย้มในพริบตาเดียว เรียกลูกค้าให้เข้ามาซื้อซาลาเปา แม้เขาจะยังเด็ก เขาโชคดีที่ฉลาดเฉลียว อีกทั้งเรียนรู้สิ่งต่างๆจากเฟิ่งจิ่วและเซียนหยวนโม่เจอมามาก ตอนนี้เห็นการปฏิบัติที่แตกต่างกันของพ่อค้าแล้วเขาก็เข้าใจจุดประสงค์ที่ซ่อนอยู่ในทันที เขาเป็นขอทานเด็กไม่มีเงินซื้อซาลาเปาไส้เนื้อ ไม่มีประโยชน์อะไรต่อพ่อค้าด้วยเหตุนี้ เขาจึงถูกมองด้วยสีหน้าไม่ดีที่พ่อค้าต้อนรับลูกค้าเหล่านั้นด้วยใบหน้ายิ้มแย้ม ก็เป็นเพราะพวกเขามาซื้อซาลาเปาของพ่อค้า พ่อค้าได้ประโยชน์เป็นเงิน ถึงได้เกรงใจพวกเขาเช่นนี้ มารดาให้เขาออกมาเพราะอยากให้เขาเห็นสิ่งเหล่านี้หรือ นางไม่ได้บอกเขาแล้วสิบวันนี้เขาทำอะไรดีล่ะเนี่ย